สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ญ่าพามาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานในป่าของพี่ญ่าเนี่ยจะออกลังท้ายคนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆ คนอื่นเขาได้เก็บกันหมดแล้ว แต่พี่ญ่ายังไม่ได้เก็บนะคะ ครั้งนี้คือครั้งที่สองที่พี่ญ่าได้เก็บเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งหวานขาสั้นนะคะ เมื่อวานนี้พี่ญ่าลงคลิปไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ญ่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณค่ะ เพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวาน <laughs> อันนี้คือเห็ด Karl Johan จริงจังนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Karl Johan หรือว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ ออกแล้วนะคะ ป่าพี่ญ่าออกแล้วค่ะเพื่อน นี่อีกค่ะ นี่อีกค่ะ นี่เขากำลังขึ้นนะคะเพื่อนคะ เขากำลังขึ้น ป่านี้เห็ดผึ้งหวานของพี่ญ่าจะดอกตุมุติมิขนาดนี้แหละเพื่อนๆ นี่ อุ้ยงามมาก งามมาก เดี๋ยวพี่ญ่าขอขออนุญาตอ่าถ่ายรูปแล้วก็ใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะ งามมากค่ะ กำลังขึ้นนะคะ ตุมุติมิ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ญ่าจะให้ดูอีกนะคะ มีอีกดอกหนึ่งเล็กๆค่ะ แต่พี่ญ่าจะยังไม่เก็บเขาไว้เขาโตนะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ข้างๆกันนี่เองค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานเหมือนกันค่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานชนิดเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเขายังเล็กอยู่นะ พี่ญ่าจะยังไม่เก็บเขานะคะ จะมาเก็บอันที่โตกว่านี้นิดนึงค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยจ้ะ มีอีกดอกหนึ่งลูกกระเจี๊ยบเขาอยู่ตรงนี้นะ พี่ญ่าไม่เก็บค่ะ เอาแต่ เอาแต่ดอกขนาดนี้นะคะ ดอกละคำค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ญ่าจะให้ดูอีกดอกหนึ่งนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็งามเหมือนกัน อันนี้ก็งามค่ะเพื่อน น่ารัก น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ยาจะตัดขาให้ดูว่ามีหนอนไหมนะ นี่ค่ะ ปิดไว้เหมือนเดิม น่ารักค่ะ ตุมุติมิ แล้วเดี๋ยวเรามาเอา สองดอกนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน น่ารักมาก ดอกเล็กเราก็ปิดเอาไว้ เดี๋ยว นี่ปิดเขาเอาไว้ นี่จ้ะ น่ารัก นี่ค่ะ น่ารักมาก ตะมุตะมิ ไซส์ไล่ๆกันค่ะเพื่อน โอ้ย ดีใจได้เก็บเห็ดผึ้งหวาน ทุกคนเมื่อวานที่พี่ย่าได้ดอกใหญ่ๆอะนะคะ ดอกนั้นนะพี่ย่าสั่นหมดเลย พี่ย่าดีใจ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานของพี่ย่าจะออกลังท้ายสุดเลยค่ะ อันนี้คือผึ้งหวานที่แท้จริงนะคะเพื่อนๆสังเกตนะ เห็นไหม ขาเขาจะเป็นแบบว่า เป็นลายๆแบบนี้ค่ะ หัวจะเป็นเยี่ยงนี้ค่ะ น่ารัก ไม่อยากตัดเขาออกเยอะทุกคน เพราะว่าเขาอร่อยมาก เขาหวานค่ะ แล้วไม่มีหนอนแล้วแบบ พวกนี้คือเป็นเห็ดผึ้งหวานขาสั้นค่ะ ดอกละคำ ไม่ ไม่มีหนอนเลย เห็ดพวกนี้จะอร่อยกว่าพวกขายาวนั้นเพื่อน พวกนี้จะมีความหวานกว่ากรอบกว่า พวกขายาวจะกลวงค่ะ ส่วนมากจะมีหนอนอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีแมลงอยู่ข้างในจะกลวง แต่พวกนี้จะตันปึ๊กเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จุ่มเดียวค่ะ น่ารักมาก เจออีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆกำลังขึ้นมาเลยค่ะ น่ารักมากเลย ดูดิ เห็ดชนิดนี้หวานมากๆเพื่อนๆ พิเศษมากๆค่ะ ถ้าหนังสือเล่มไหนให้ห้าดาวเขาก็ได้ห้าดาวค่ะ ถ้าหนังสือชนิดไหนให้สามดาวเขาก็ได้สามดาว คือได้ได้ได้ดาวแบบสูงสุดค่ะ มาช้ากว่านี้ก็หนอนกินค่ะเพื่อน ไม่อยากขูดเขาออกมาก เพราะเขาอร่อย อันนี้เป็นครั้งที่สองที่พี่ย่าได้เก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ สวยน่ารักดอกละคำ เห็ดน้ำหมากก็กำลังขึ้นเยอะเลยนะคะ มีแต่ดอกงามๆนะคะ เออเห็ดที่เป็นสีแดง สีส้ม สีอะไรพวกนี้พี่ย่าไม่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะคะ ถ้าไม่เรียนรู้หรือไม่รู้จักเห็ดจริงๆ พี่ย่าไม่ไม่แนะนำให้เก็บค่ะ เห็ดน้ำหมากกำลังขึ้นนะเพื่อนๆดูดิ เห็ดน้ำหมากเพียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้นะ พี่ย่าบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าไม่รู้จักจริงๆอย่าเก็บนะคะ ชนิดนี้กินได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะทิ้งชื่อเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ แต่ว่าพี่ย่าไม่เก็บนะวันนี้นะ
ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดขอนสนนะคะเพื่อนๆ ให้จำไว้ว่าเห็ดขอนสนมีหลายอย่างหลายชนิด มีทั้งกินได้แล้วก็กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่มั่นใจ พี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บนะคะ ตัวนี้คือเป็นขอนสนชนิดนี้คือกินได้นะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนมากเขาจะหักเอาไปแค่ครึ่งเดียวค่ะที่ไปกิน จะเอาไปเฉพาะส่วนหัวตัวนี้ค่ะ มันจะมีเห็ดลักษณะเดียวกันแบบนี้เดะเลย เพียงแค่ว่าใต้กลีบดอกเขาจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้มันจะมันจะเหมือนมีใยแมงมุมอยู่ข้างใต้ดอกกันนะคะ ตัวนี้คือกินได้แล้วขาของเขาจะเป็นขนๆ เป็นสีน้ำตาลลงมาแล้วข้างใต้ล่างเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ พอเขาแก่ตัวมาเขาจะข้างล่างด้านล่างมาถึงเท้าเขาเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเหมือนใยแมงมุมอยู่ข้างล่างใต้กลีบดอกเขาอะนะคะ สังเกตได้ว่าหัวของเขาเนี่ยจะเป็นสีสว่างอยู่ด้านบน แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มลงมาด้านล่าง ชนิดนี้กินได้ค่ะเพื่อนๆ ถามว่าอร่อยไหม ไม่อร่อยค่ะ พี่ญ่าลองแล้วนะ ถ้าใครที่มีเห็ดผึ้งหวานเยอะแยะในป่าก็ไม่ต้องเก็บค่ะ